สวัสดีทุกคนครับที่ผม Phurintra นะครับชื่อเล่นชื่อภูผานะครับผมวันนี้ผมจะมาล่าค่าหัวด้วยผลแก๊สที่ผมเพิ่งเติมถาวรมานั่นเอง ถาวรแท้ๆนะครับ ซึ่งผมจะมาล่าของฝั่ง มารีนะครับเนื่องจากว่าฝั่งไพเรตผมค่าหัวตันแล้วนะครับผมนี่แหละหายจาก YouTube มาอย่างยาวนานวันนี้ผมจะมาเล่น Blox Fruits ให้ดูแล้วกัน เมื่อกี้ผมเห็นคนอยู่ตรงนี้นะครับเจอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมไม่เคยเอาผลนี้ล่าค่าหัวมาก่อนเลยนะครับนี่ก็อาจจะเออๆนิดนึงนะ เออทำไมไม่ได้วะ ตาย ตายดิ เออตาย โอ้ตอนนี้เหมือนจะมีสิบเอ็ดล้านเลยนะครับผมน่าจะ ล่าได้อยู่เลยนะครับนะ แล้วทำไมเขาไม่ล่าค่าหัวกันวะเฮ้ยนี่ไง โอ้ยเชี่ยเกือบละ เฮ้ยผลอะไรอ่ะอ๋อมังกรก็จะเป็นมังกรทุกคนช่วยผมด้วย <laughs> โดนมังกรถอยเลยถอยเลยถอยเลย เฮ้ยมันโดนอ่ะ เชี่ยมันตาม ตาม ผมมังกรนี่เป็นผลที่สู้ยากจริงๆนะครับผม ให้ทุกคนบอกว่าผมหลันเนี่ย มามาใหม่มามังกรมามาใหม่มา กูพร้อมจะฆ่ามึงแล้วไอ้เหี้ย หนีมันออกมาละ โอ้ยเชี่ยโคตรไก่ ไก่มากเลยอะ อืม เฮ้ยเหี้ยไม่ได้ได้ไงวะ อ่า เกตาม เฮ้ยเหมือนพอผมจะแก้ทางเผ่ามันด้วยนะใช่ปะโอ้ก็เฮี้ยแล้วเผ่ามังกรไอ้สัตว์ ฮ่า easy รันพ่องอ่ะเซิร์ฟนี้มียี่สิบหกล้านเลยนะครับทุกคนก็ต้องล่าบ้างแหละ นี่ไงมาหนึ่งคนละ โดนละ โอ้ไม่โดนเลยอ่ะ โอ้รถก็ขับผ่านอีก คือตอนที่ผมถ่ายเป็นช่วงปีใหม่นะครับทุกคนก็อาจจะมีเสียงรถบ้างนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันแปลกๆวะ เออ อ๋อเคนหาย ตาย เท่าไหร่เนี่ย โอ้ จริงเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลย เปรียง ผลมันโกงมากทุกคนผลมันโคตรโกง ปาด เฮ้ยมันไม่ใช่ผมวะ โคตรดุไอ้นี่โคตรดุอ้าวโดนแล้วอ้า ล่อมันออกมาไงดีกูมางี้ เก็บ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  เฮ้ยมึงอย่าเพิ่ง skill ดิ โอ้ ใครใหม่วะเนี่ย อันนี้เหมือนจะเป็นคนใหม่นะ จริงด้วย เพราะคนเก่าไม่อยู่นี่ โอเคเขาเกตเขาเกตเขาเกตโอ้ยเชี่ย มันก็ไม่น่าตามทันละเดี๋ยวมาแข่งด้วยกันปะเนี่ย โดนดักทางสองทางเลย โอ้ชิต มีอะไรเต็มไปหมดเลยอะ โดน เออมันไม่ได้อ่ะ กูว่าแล้ว ตายไหมเนี่ยตาย easy แสดงว่าสองคนนี้มาด้วยกันนะเนี่ย ผมว่าใช่แน่เลยอะ โอ้จะตายจะตาย ผมว่าการเล่นกลางน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอ้ยกลางน้ำดีกลางกลาง เล่นกลางลาวาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะครับ อุ้ยแต่แรงมาก โอ้โห โคตรโกง อ่าฮ่า อ้าว ทำไมเป็นงี้วะ เดี๋ยวกูกลับดิ เอ้ย มันไม่ตายให้อ่ะ จริงวันนี้ผมที่วิ่งบนน้ำไม่เร็วมากนะครับทุกคน โอ้ยเฮ้ยโดนแก้ทาง ไอ้เหี้ยอ่ะแต่มันกดแม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่มันกดไม่ได้นะ ตาย เซิร์ฟนี้มีคนเล่นนะเยอะมากด้วยเฮ้ยชอบอ่ะเซิร์ฟเนี้ยชอบแต่ไม่ลืมเก็บเกมทุกคนผมลืมเก็บเกมอะทำไงดี อันนี้อันนี้ได้เป็นไก่นะเอาเหี้ยโดนลาดไอสัตว์ เอาช่างมัน ยี่นี่มันพี่อะไรเนี่ย easy โอ้ shit ไอ้ไม่ถึง เฮ้ยช้าง
กูโดนเกลียน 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 กูโดนเกลียน
ไอ้เหี้ยแมมมอสไอ้สัส เก็บเกตกันนะครับ เฮ้ยไม่ได้คิวนี้ของกูไม่ เฮ้ยพี่พี่ไม่เอาพี่ชายพี่ชายพี่ชายเย็นดิ โอ้โห นี่ด่วนเลยครับ เออ โอ้โอ โอ้ไปเจอกันนะครับ รีเลือดก่อนรีเลือดรีเลือดเราก็จะเกิดตรงนี้ ทำไมเรามาเกิดเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่ติดให้ผมอ่ะ โอ้เอ้ย ปั๊บสิบห้าล้านนี่แรงกว่าที่ผมคิดอีกนะเนี่ยสิบห้าล้านสิบห้าล้านห้าแสนเนี่ย แรงกว่าที่ผมคิดอีกเนี่ยโอ้โห มันพยายามยังวะ Hit and run พ่อมึงสิ เดี๋ยวผมเพิ่มเลือดก่อนจะได้มี อะไรที่มันสู้มันได้หน่อย เพราะว่ามันสิบห้าล้านนะครับ ค่าหัวเยอะมาก เฮ้ยมันมาแล้ว ว้าว เป็นนะโบ เมื่อกี้มัน โบ แก้วโบขอบคุณมากเพื่อน คือคนในบ้านผมข้างเสียงดังนิดนึงนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับ Trading Gas and Leo ผมไม่มีแก๊สกับ Leo ดิครับ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ระวัง ต้องระวังหน่อยนิดนึง มาแล้ว <laughs> ไม่โดน ไอ้เหี้ยโรคเอ๋อ Easy อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ หนึ่งเทปจากเมาส์กันผมติดเทปไว้กับเมาส์อ่ะ คือผมเป็นคนเล่น Minecraft ผมติดเทปไว้กับเมาส์ นี่มึงดักกูทำไมเนี่ย เกือบ อ้อ มันคอมโบยากอะทุกคน เชี่ย ได้ไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยมิงมิง ไม่เอาหน้าเพื่อนแล้วก็ เราก็อุตส่าห์เล่นด้วยกันเลยนะเว้ยเพื่อนไม่เอาหน้า ที่จริงผลนี้เหมาะสำหรับ เอ่อ runner พ่อที่จริงผลนี้เหมาะสำหรับเผ่าไซบอร์กมากกว่านะครับแต่ว่าผมชินกับเผ่ามิง ผมก็เลยเล่นเผ่ามิง เฮ้ยมาแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ทำไมมันดึงกลับอ่ะ มันดึงกลับบ่อยมากเลยอ่ะมันมันถึงถึงดึงกลับวะ Easy แล้วเมื่อกี้เลือดผมไม่ลดสักนิดเลยเฮ้ยตรงนี้มีนัวกันด้วยอ่ะ ไอสัตว์ประตู กูไม่ได้สักตัวเลย โอ้ยผมโคตรเก่งอ่ะ โอ้ยได้สองคิวเลยอ่ะโคตรคุ้ม เฮ้ยเมื่อกี้กูว่าแล้วไงมังกรนี่เฮีย ปาด เดี๋ยวจบคลิปนะครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย